สวัสดีครับเช้าวันที่สี่ที่ซาปานะครับวันนี้เรามีแผนที่จะขึ้นไปฟานซิปันนะครับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญในเมืองซาปานะครับภาพบรรยากาศจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเพื่อนๆติดตามพวกเรามาเลยนะครับ การที่เราจะไปฟานซิปันได้นะครับ เราจะต้องเข้าไปซื้อตั๋วนะครับ ที่ซันพลาซ่านะครับ ซึ่งเขามีบริการรถรางนะครับที่จะไปที่จุดขึ้นรถกระเช้านะครับที่ฟานซิปันนะครับ และตอนนี้นะครับเรามาถึงจุดที่จะซื้อตั๋ว นะครับเพื่อขึ้นไปที่เขาฟานซิปันแล้วนะครับเราจะซื้อทั้งตั๋วรถรางนะครับที่จะไปส่งที่จุดขึ้นกระเช้านะครับ เราได้ตั๋วที่จะขึ้นฟานซีปานแล้วนะครับ เป็นตั๋วที่รวมทั้งรถไฟรางที่จะไปส่งเราที่จุดขึ้นกระเช้าแล้วก็จากกระเช้าขึ้นไปเขาฟานซีปานนะครับโดยรวมทั้งหมดจะตกคนละ เก้าแสนห้าหมื่น ดองนะครับ โดยภายในของซันพลาซ่านะครับก็จะมีสินค้าขายมากมายนะครับเสื้อกันหนาวของที่ระลึกหมวกไหมพรมนะครับ แล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับ จุดตรวจตั๋วนะครับเพื่อขึ้นรถรางไปฟานซิปันนะครับ เย้ รถรางมาพอดีเลยนะครับ โอ้ วันนี้ท้องฟ้าปลอดโปร่งอากาศสดใสนะครับคนขึ้นฟานซิปันเยอะพอสมควรครับ
รถไฟจะออกแล้วนะคะ นี่คนเต็มขบวนเลย เต็ม ไปแล้ว แล้วนั่งกลับหลังอ่ะ <laughs> นี่ออกจากอุโมงค์มาแล้วนะคะ เดี๋ยวมันจะต้องผ่านร้านกาแฟที่เราไปกินเมื่อวานด้วย ภาพบรรยากาศจากท้ายรางรถไฟ <laughs> ค่ะ วันนี้แดดแบบว่า วิวสวยเลยวันนี้ ไม่มีหมอกเลย อากาศกำลังดี เย้ คนเขาไปกองกันข้างหน้าหมดอะ <laughs> เราอยู่ข้างหลังสบายๆ ก็นี่นะคะ บรรยากาศข้างทางนะคะ ว้าว เป็นแบบว่าภูเขา นี่สวยมากเลย ว้าว จุดที่เราอยู่ตรงนี้ก็สูงเนาะ เมืองซาปามันอยู่เหมือนข้างบนเขาเหมือนกันนะสวยอ่ะ ชอบจัง ถึงแล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะ บนยอดเขา โอ้ เป็นสวนดอกไม้ข้างนอก สวยมากเลยข้างนอกอ่ะ เราออกไปถ่ายรูปได้ไหม ไปค่ะ ไปจุดต่อไป ว้าว เนี่ยคนเขาก็จะมายืนถ่ายรูปกันตรงนี้ก่อน สวยไปหมดเลย วันนี้อากาศดีเนี่ย มีแดด ไม่มีหมอก บรรยากาศข้างบนจะสวยมากๆเลย ก่อนที่เราจะซื้อตั๋วนะ เขาจะเหมือนมีเช็คสภาพอากาศข้างบนให้เราก่อนด้วย เขาก็จะมีคนอยู่ข้างบนแล้วก็คอยส่งรูปมา ให้เราดูว่าวันนี้อากาศข้างบนเป็นยังไง ดูบรรยากาศข้างหลังนะ สวยไหม มาถ่ายรูปกันได้นะคะ นี่ฝั่งนี้ที่เรามองเห็นจากข้างใน ว้าว ไปถ่ายกับรถฟักทอง นี่ไง เดินเข้าตรงนี้ได้หรือเปล่า ธรรมชาติสุดๆ นี่มุดเข้ามาได้ด้วย ตรงนี้ถ่ายรูปสวยมาก มดมด ก็ขึ้นไปถ่ายบนรถนี้ก็ได้ แต่ว่าเราอยากได้รูปแบบว่ากับดอกไม้ตัวนี้ หลังจากถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราขึ้นกระเช้าไปต่อนะคะ ว้าว โอ้ คนเยอะมาก อันนี้คือคนที่เขารอขึ้นกระเช้านะคะ นี่เขาก็จะมีรูปให้ดู เป็นรูปที่อยู่บนยอดเขานะคะ ว้าว นี่เราก็จะไปถ่ายอย่างนี้เลย โอ้ยมีเป็นช่วงหิมะตกด้วยเหรอ โอ้ เนี่ยนี่น่ามามากเลย ช่วงที่หิมะตกนี่ก็จะสวยไปอีกแบบนะคะ เดี๋ยวเราต้องหาตั๋วก่อนนะที่เราซื้อมา ตอนนี้นะคะกำลังรอขึ้นกระเช้า ดูจำนวนคนซะก่อนเยอะมาก วันนี้คนเยอะมาก ตอนนี้บ่ายสองแล้วนะคะ คนเยอะมากแล้วเนี่ยเราต่อแถวยาวมากๆเลยนะคะ กระเช้ามาแล้วนะคะ เราน่าจะได้ขึ้นวันนี้นะ ขึ้นกระเช้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ กระเช้าเขาจะไม่หยุดให้นะ ก็คือเขาจะหมุนช้าๆไปเรื่อยๆ เราก็ต้องรีบเดินขึ้น โอ้โห ตะกี้แบบเหมือนอยู่เครื่องเล่นเลย วูบมาเลย นะคะ ก็เป็นวิวนะคะ จากบนกระเช้าค่ะ โอเค อันนี้ก็ตอนนี้เราอยู่บนกระเช้าแล้วนะคะ คนวุ่นวายมากเลย ร้อนๆนิดนึงนะ ในกระเช้าเนี่ย
ตอนนี้เราอยู่กลางดงทัวร์เกาหลีนะครับ
ทัวร์ ยุกยิกยุกยิกตลอดเวลา <laughs> คนหนึ่งพูดทีก็คือหันกันทั้งลำ <laughs>
ไม่เป็นไรครับ เป็นบรรยากาศการท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าต้องต้องบอกว่าฟานซิปันนี่คนขึ้นเยอะจริงๆครับ
แล้วก็วันนี้อากาศค่อนข้างดีนะคะ ฟ้าเปิดข้างบนจะไม่มีหมอก แล้วก็มันจะเห็นวิวข้างบนได้กว้างมาก คนก็เลยขึ้นกันวันนี้นะ
ครับ ครับ
แน่ป้าๆทั้งหลายเริ่มจะแบบว่าหน้ามืด <laughs> เริ่มมองหน้ากัน ทำหน้าผะอืดผะอม <laughs> เริ่มไม่ดีด้าเหมือนตอนขึ้นมาแรกๆ <laughs> เดี๋ยวไปดูคลิปย้อนหลังได้ <laughs> ตอนแรกนี่แบบว่าเดินกันสนั่นหวั่นไหวเลย ตอนนี้ก็คือเนี่ยก้มเริ่มก้มหน้า
สะพานแก้วเมื่อวานว่าสูงแล้วนะครับ ฟานซิปานนี่สูงกว่าอีกนะครับ
<laughs> ใช่
เดี๋ยวท่านผู้ชมมาดูกันนะครับว่าภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงข้างบนมีอะไรนะครับ
ข้างบนจะมีอะไร ว้าว เบรกแล้ว เดี๋ยวเราเตรียมตัวลงนะคะ แล้วก็นี่นะคะ เราเดินลงกระเช้า กระเช้าเขาจะไม่หยุดนะเนี่ย แล้วมันก็จะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย ข้างบนหนาวมาก เจอทางออกแล้ว ว้าว อากาศข้างนอกแบบว่า หนาวมาก ดูลม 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 <laughs> อา เย็นเยือกเลย ลมแรงมากเลย ว้าว นี่มาดูวิวกัน ข้างบนหนาวมากๆเลย เดี๋ยวไปดูวิวกันนะคะ ว้าว หนาวสุดๆ มองลงไปข้างล่างก็จะเห็นเป็นกระเช้าที่เราขึ้นมานะคะ นู่นไกลๆเลย อ๋อ หนาว หนาวมาก ลมแรงมากเลย เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ข้างบนมีผาด้วย ดูหมอกข้างบนดิ มันเป็นแบบเหมือนก้อนเมฆมาแล้วก็มาชนตรงนี้พอดี อ๋อ หนาว หน้าชาไปหมดแล้วนะ เตรียมเสื้อหนาๆมาจะดีมากเลยนะคะ อากาศข้างล่างกับข้างบนนี่แบบว่าคนละเรื่องกันเลยอะ ขึ้นไปกันต่อค่ะ ว้าว นี่นะคะ ถ้าฟ้าเปิดอย่างเงี้ย ผู้คนก็จะหลั่งไหลกันมา คนเยอะมาก โอ้ บันไดก็ชัน ว้า เย็นมืออ่ะ โอ้ ลมแรง ดูหัวดิ
ไม่จะหลุดไม่จะหลุด
คนปิวอะ ข้างบนลมแรงมากเลย ข้างบนนี้ลมแรงมากนะคะ ต้องเดินระวังนิดนึงนะ ปิวเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ย หนาวมากตรงนี้ก็ ใกล้จะถึงจุดสูงสุดแล้วนะคะ เดี๋ยวเดินขึ้นไปอีกนิดนึงก็จะ ถึงจุดสูงสุดของฟานซิปันแล้วนะคะ จะถึงแล้ว นี่นะคะ พระอยู่ตรงนี้เราต้อง <laughs> เดินขึ้นบันไดไปอีก โอ้ ขึ้นไปถ้าเราขึ้นไปตรงจุดที่เป็นพระใหญ่นะคะ ตรงนั้นน่ะจะมีหมอก เข้ามาชนตลอดเลย ตรงนี้ก็หนาวไม่ไหวแล้วนะ
เป็นยังไงบ้างครับคุณออครับตอนนี้ขึ้นมาถึงช่วงกลางของเขาฟานซิปานแล้วนะครับ
หนาวมากอยากลงไปซื้อเสื้อกันหนาวมากเลยตอนนี้
คนเยอะด้วยนะครับวันนี้
คนเยอะด้วยใช่
Welcome to the spiritual and cultural pagodas at Sunworld Fansipan Legend.
ลมแรงมากนะ ครับ คนยังยืนแทบจะไม่อยู่
In Oriental Feng Shui, Fansipan is
เลย
จุดต่อไปนะคะ ก็มีรถรางขึ้นไป พาเราขึ้นไปไหว้พระข้างบนนะคะ จริงๆก็ถ้าใครอยากเดินก็เดินขึ้นได้นะคะ เขามีบันไดให้ แต่ว่าเราหนาวเราจะขึ้นรถราง นี่ขนาดบ่ายสามยังหนาวขนาดนี้นะ แล้วตอนเย็นเนี่ยจะขนาดไหน นี่ดูวิวข้างล่างนะคะ ว้าว ตอนนี้เราอยู่เท่าก้อนเมฆเลย โอ้ ข้างบนหนาวมาก ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่ตรงจุดขึ้นรถรางแล้วนะคะ ตะกี้เดินเข้าไปถามเขามา เขาบอกว่าต้องซื้อตั๋วอีกนะคะ จะคนละอันกันกับที่เราซื้อข้างล่างนะ นั้น เพราะฉะนั้นเดินขึ้นบันไดเอาค่ะ เพื่อความประหยัด ตั๋วรู้สึกจะคนละแสนห้าดองเนาะ สูงเหมือนกันนะเนี่ย หนาวอ่ะ ขอเสื้อหน่อย ขอเสื้อหน่อย หนาว นี่ขอใส่เสื้อหนาวอีกชั้นหนึ่งนะคะ หนาวมาก ข้างบนแบบว่า เย็นเยือกเลย อ๋อ บันไดตรงนี้ค่อนข้างชันนะคะ พักก่อนแป๊บนึงหนาว
ใกล้แล้วคุณออดี้ใกล้แล้วใกล้แล้ว อีกสองช่วงอีกสองช่วง ข้างบนนี้เย็นจะเยือกเลยนะครับ ชั้นเดียวเอาไม่อยู่แล้วนะครับเสื้อ พอเราขึ้นมาที่สูงนะครับ ออกซิเจนเบาบางนะครับ ก็จะทำให้เรา เหนื่อยง่ายขึ้นนะครับ ต้องได้พักดื่มน้ำสักหน่อยนะครับเพราะว่าพอเราขึ้นมาที่สูงเนี่ย อากาศออกซิเจนจะเบาบางนะครับจะทำให้เราเหนื่อยง่ายแล้วก็เลือดอาจจะข้นอาจจะหนืดได้นะครับ ต้องค่อยๆเดินนะครับอย่ารีบนะครับเพราะว่าถ้ารีบแล้วหัวใจอาจจะเต้นเร็วกว่าปกตินะครับเพราะว่าออกซิเจนมีน้อยนะครับ ขึ้นมาข้างบนนี่ ลมยิ่งเย็นนะครับ นี่นะครับคือตัวองค์พระใหญ่ ที่อยู่ด้านบนนะครับ ของเขาฟานซีปานนะครับ ยืนแทบจะไม่ได้เลยนะครับเพราะว่า ลมกันโชกแรงมากครับต้องขออภัยที่เสียงไมค์อาจจะมี ลมตีเข้าบ้างนะครับ ต้องขออภัยคลิปนี้ด้วยนะครับอาจจะมีเสียงลมกวนที่ตัวไมค์ด้วยนะครับ เขานั่ง รถรางกันนะครับ แต่เราเดินนะครับ เรากำลังจะเดินขึ้นไป ถึงจุดสูงสุด ของยอดเขาฟานซิปันแล้วนะครับ จุดแรกก็คือ จะเป็นธงนะครับ
Ladies and gentlemen, boys and girls, please
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปจุดที่สองก่อนนะครับ
to Sapa, where the earth meets the sky, the home of sunworld Fansipan Village. Here you will find world
และนี่นะครับก็ เป็นจุด เช็คอินนะครับ จุดสูงสุดของเขาลูกนี้ที่ทุกคนต้องมานะครับฟานซีปานเรามาถึงแล้วนะครับ สูงจากระดับน้ำทะเล น่าจะ สามจุดหนึ่งสี่สาม เมตรเนี่ยน่าจะ สามกิโลกับอีกหนึ่งร้อยสี่สิบกว่าเมตรนะครับ ตอนนี้พวกเรามาถึงแล้วนะครับยอดเขาฟานซีปานครับ สวยไหมครับเพื่อนๆ
หมอกเยอะมากเลยข้างบน
เดี๋ยวให้เพื่อนๆชมบรรยากาศบนยอดเขา ฟานซีปานไปก่อนนะครับ ลม กันโชกแรง หนาว เย็นนะครับ ยืนแทบไม่อยู่นะครับลมพัดแรงมากนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างแล้วนะครับ ตอนนี้คุณอโบกธงเวียดนามนะครับ ผู้พิชิต ฟานซิปาน ผู้พิชิตฟานซิปาน ผู้พิชิตฟานซิปานนะครับตอนนี้เราขึ้นมาถึงฟานซิปานกันแล้วนะครับ ขอ ชมบรรยากาศความหนาวเย็นจะเยือกแปดองศา บนยอดเขาฟานซิปานก่อนนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ครั้งหนึ่งเราได้มาฟานซิปานแล้วนะครับ
เย้
ตรงนี้นะครับน่ากลัวสุดนะครับ บันไดค่อนข้างชันนะครับต้องระวังนะครับลมกันโชกแรงแล้วก็ต้องหาอะไรจับไว้ด้วยนะครับ และตอนนี้นะครับ เรากำลังจะกลับลงสู่ด้านล่างแล้วนะครับ แล้วก็ได้มีโอกาสถ่ายรูปตรง บริเวณจุดเช็คอินอีกจุดหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่าประตูทันวันด็อกโลนะครับ หรือเป็นประตูเข้าสู่ เขาฟานซิปันนะครับ แล้วก็ เรากำลังจะกลับ ลงไป ด้านล่างนะครับ เพื่อนั่งกระเช้ากลับตัวเมืองซาปานะครับ ว้าว โอ้ นี่นะครับเป็นวิว ขาลงนะครับ จากรถกระเช้านะจากกระเช้านะครับ ตอนนี้นะครับเอ่อทางฟานซิปันนะครับได้เปิด Dry Eye นะครับไว้ให้นักท่องเที่ยวได้เดินเที่ยวชมกันนะครับในคุณออลองเดินเข้าไปดูนะครับ ตอนนี้คุณออเข้าไปเป็นนางแบบนะครับ เปิด Dry Eye นะครับให้นักท่องเที่ยวได้เที่ยวชมนะครับ
ใช่เขาเขาจะเปิดเป็นช่วงนะคะ ต้อง มาให้มันถูกช่วงนะ
ครับต้องมาให้ถูกช่วงด้วยนะครับ
อืม ไม่มีกลิ่นเลย
<laughs> ดอกกุหลาบไม่มีกินเลย
หรือว่าจมูกพัง ขึ้นไปข้างบนหนาวไง นี่ชมสวนดอกกุหลาบนะคะ
และในวันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมคลิปของผมในวันนี้นะครับ จบกันไปแล้วนะครับทั้งหมด ห้า อี พี นะครับสำหรับการเที่ยวเวียดนามเหนือนะครับฮานอยซาปานะครับคลิปต่อไปพวกเราจะไปที่ไหนอย่างไร ติดตามรับชมพวกเรากันได้ต่อเลยนะครับในวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ